สุขที่สุด at นครพนม สุขที่สุด at นครพนม
เรือไฟล่องน้ำคงงามสวยเด่น คืนเพ็ญเห็นจันทร์เต็มดวง ชื่นสวง มานครพนม ต้องชมสามที่สุด สามที่สุดจะนำสู่ชีวิตที่สุขที่สุด ที่สุดแรกก็คือศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในที่นี้คือองค์พระธาตุพนม และ การไหว้พระธาตุประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวัน ที่สุดที่สองคือความสวยที่สุด ได้แก่ความสวยที่สุดของสะพานมิตรภาพสามนครพนมคำม่วน และบริเวณทิวทัศน์บริเวณรอบข้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลานแคมปิ้งนะฮะแล้วก็ฉากหลังที่เป็นฉากในส่วนของเทือกเขาจากฝั่งสปป.ลาว ที่สุดที่สามก็คือความงามที่สุดได้แก่การท่องเที่ยวทิวทัศน์ ริมฝั่งโขงซึ่งมีความงามเหมือนกับความงามของต่างประเทศเราจะมีทิวทัศน์ไม่ว่าจะเป็นถนนสุนทรวิจิตรเป็นถนนเลาะเลียบริมน้ำโขงมีเขื่อนที่ยาว สามถึงสี่ กิโลเมตรมีลำน้ำโขงทอดขวางระหว่างนครพนมกับแขวงคำม่วนของลาวมองไปฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นป่าไม้เห็นทิวเขาวิวเขานะฮะซึ่งมีความยาวเหมือนพญานาคทอดกายยาวอยู่เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามในตอนเช้าพระอาทิตย์ก็จะขึ้นเหนือทิวเขามาตอนกลางคืนก็จะเห็นพระจันทร์ลอยเด่นเป็นสง่านะครับในบริเวณทิวเขาเป็นชีวิตที่ slow life นะครับถ้าท่านมานครพนมแล้วได้ไปครบในทั้งสามจุดนี้ก็จะเหมือนกับชีวิตคนนครพนม ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่เป็นชีวิตที่ได้รับการประกาศว่าคนอยู่แล้วมีความสุขมากเป็นลำดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนักท่องเที่ยวต่างๆได้มาเยี่ยมชมนครพนมนะครับชมสามที่สุดนะครับสามที่สุดนำสู่สุขที่สุดมานครพนมไปไม่ครบเหมือนมาไม่ถึงนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมานครพนมชมสามที่สุดครับ
พร้อมกัน เราจะเดินเวียนประทักษิณาวัตรทั้งหมดสาม อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ หาปิตัง พุทธปุรังคัตถาตุงข้าพเจ้า เอ่ยชื่อตัวเองด้วยนะครับ
เพื่อรองรับ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีบูชาพระธาตุพนม เสริมบารมีคนปีวอกในวันนี้
มาศรองผู้ว่าการจังหวัดนครพนมในนามของท่านสมชาย วิทย์ดำรงค์ ผู้ว่าการจังหวัดนครพนม
สุขที่สุด แอท นครพนมนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่งดงามที่สุดนั่นก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะครับ ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่ามีความงดงามไม่ว่าจะมองจากทั้งฝั่งไทยและฝั่งสปป.ลาวเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีสายน้ำโขงและก็ภูเขาที่เขียวขจีและความอุดมสมบูรณ์ของฝั่งสปป.ลาวเป็นฉากหลังให้กับเราด้วย ถ้ามีโอกาสนะครับ เรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านมาสุขที่สุด แอท นครพนมนะครับ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม ณ จุดนี้ครับ
ได้มาร่วมประชาสัมพันธ์นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องสันประชากรปิยะสกุลแก้วครับ สวัสดีครับน้องสันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
และนี่ก็คือน้องสันที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขชาวจังหวัดนครพนม หล่อไหมครับ ถ้าหล่อขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
ผิดของเขาเราคงจะต้องหาอะไรใหม่ๆที่จะต้องพูดได้อย่างสั้นๆเลยกระชับว่ามานครพนมแล้วนครพนมมีอะไรดีมีดีอะไรก็เลยกลับมาเริ่มมานั่งคิดว่ามันต้องหาอะไรที่สั้นๆกว่านี้นะฮะพูดไปแล้วก็ให้เก็ตเลยก็เลยเป็นที่มาของสามที่สุดนะฮะก็คือศักดิ์สิทธิ์ที่สุดพระธาตุพนมนะ แล้วก็ สวยที่สุดสะพานมิตรภาพสามงามที่สุดทิวทัศน์ริมฝั่งโขงอ่ะน้องพีก็อยากถามอะไร
สำนักงาน นะครับ ตอนนี้กำลังว้าวกันอยู่นะครับ
เอาใหม่ หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยนับนะครับ
สอง
Wow!